นะผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile เลยโอ้โหวันนี้นะครับผมหลังจากที่กิจกรรม TOTS หรือว่า Team of the Season เนี่ยได้เปิดตัวเข้ามานะผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทุกๆคนนะผมสำหรับนักเตะที่ คู่ควรนะผมที่คุณควรคู่ควรใน กิจกรรมนี้นะผม TOTS นะจะเป็น top ห้าเหมือนเดิมนะผมที่น่าสนใจมากๆวันนี้ผมคัดสรรมาแล้วนะในสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะเข้ามาอีกหรือเปล่าแต่นี้เอาล่าสุดก่อนนะครับผมที่เข้ามานะ อันดับที่ห้านะผมผมเลือกไปให้ทางด้านของอ่า ซาลิบานะผมใน โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะผมตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะโอ้โหตัวนี้บอกเลยไม่ต้องพูดถึงนะผมไม่ว่าจะเป็นร่างไหนเขาก็โหดอยู่นะทางด้านของวิลเลียมซาลิบานะผมแต่ทางอาร์เซนอลนะฝีเท้าให้มาถึงแปดสิบเก้านะผมการยิงสี่สิบสองการส่งบอลเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมการเลี้ยงบอลแปดสิบแปดการตั้งรับถึงหนึ่งร้อยสองสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสองนะครับดูค่าพลังนะผมโอ้โหถึงแม้ว่าจะให้พลังงานมาแค่สี่ดาวนะผมบอกเลยว่าก็เพียงพอสำหรับวิลเลียมซาลิบานะผม ผมว่าเก่งแน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะคล้ายๆกับทางด้านของเวอร์จิลฟันไดนะเออ เอ ไอ มันดีนะทุกคนไม่ต้องพูดเยอะนะนี่นะครับ skill ก็ประมาณนี้นะผม work rate อัตราการบุก ตั้งกาปานกลางนะผมตั้งรับสูงนะประมาณนี้นะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านนะครับ ใครจะไปจัดก็ไปจัดกันได้หรือว่าใครเปิดมาใช้งานนะผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะได้ตัวฟรีได้ตัวขายก็คุ้มสำหรับวิลเลียมซาลิบานะครับส่วนตัวต่อไปนะผมอันดับที่สี่ที่ผมเลือกมาในวันนี้นั่นก็คือทางด้านของอ่า เคนนี่ดอกกริสนะครับผมตัวนี้ใน โอ วี อาร์ เก้าสิบแปดนะครับผมตำแหน่ง เอส ที นะครับผมให้อันดับสี่เพราะว่าตัวนี้นะครับผมคนอาจจะไม่ค่อยนิยมมากเท่าไหร่นะผมในอ่าตัวเก่าๆนะผมแต่ว่าตัวนี้มา โอ วี อาร์ ถึงเก้าสิบแปดนะก็โหดอยู่นะให้อันดับสี่มานะนี่ความชอบส่วนตัวนะครับฝีเท้าเก้าสิบเจ็ดการยิงหนึ่งร้อยหนึ่งการส่งบอลแปดสิบสามการเลี้ยงบอลเก้าสิบเก้าการตั้งรับสี่สิบหกสภาพร่างกายแปดสิบสองนะครับพลังงานนะครับโอ้โหให้มาแบบเต็มๆนะทุกคนนะ skill move สี่ดาวนะครับ คุณสมบัตินะครับอัตราการบุกนะสูงนะครับตั้งรับปานกลางนะ skill ก็มีประมาณนี้ได้ขวาห้าซ้ายห้านะครับโอ้โหยังไงก็โหดนะตัวนี้นะ ซื้อไปใช้เนี่ยผมบอกเลยพิ้วแน่นอนนะสำหรับทางด้านของดาวกริสนะครับ โอเคนะผมราคานะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านนะไปจัดกันได้นะ โอเคนะอันดับสี่ผ่านไปอันดับสามนะผมผมเลือกมาให้ทางด้านของฟองลิเบอรี่นะตัวนี้มาใน Star Pass ด้วยนะครับโอ้โหนานๆเขาจะมาทีหนึ่งนะทางด้านฟองลิเบอรี่นะตัวนี้เนี่ยให้ความเร็วมาถึงหนึ่งร้อยหนึ่งนะผมบอกเลยโหดมากๆนะขวาห้าซ้ายห้าด้วยโอ้โหยิ่ง patch นี้นะบอกเลยว่าเหมาะกับการตัดเข้าไปปั่นโค้งๆนะโอ้โห นี่นะครับแล้วดูพลังงานโอ้โหทุกคนให้มาถึงสี่ดาวครึ่งนะครับ skill move ห้าดาวด้วยโอ้โหการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสองจะโหดไปไหนนะฟองนิเบอรี่นะครับ คุณสมบัตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะ work rate สูงนะตั้งรับต่ำนะผมบุกยับแน่นอนนะถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้เป็น แอล ดับเบิลยู เนี่ย โหราคาเนี่ยถูกมากๆหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเติม Star Pass เนี่ยได้แน่นอนนะฟองนิเบอรี่นะครับผมไปจัดกันได้นะคุ้มนะ อันดับสามผ่านไปนะผมอันดับสองตามมาผมให้เป็นทางด้านของเวอร์จิลฟันไดนะใน โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะจากลิเวอร์พูลนะครับตัวนี้นะเป็นกองหลังโนหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมทางด้านของเวอร์จิลฟันไดนะผมให้เป็นโนหนึ่งใน เอฟซี Mobile เลยนะถ้าเกิดใครจับมายืนคู่กับพวกอา โลลองบองอะไรเงี้ยนะผมบอกเลยโคตรโหดลูซิโออะไรเงี้ยนะ ฝีเท้าเก้าสิบเอ็ดนะครับผมการยิงหกสิบสองการส่งบอลเจ็ดสิบเจ็ดการเลี้ยงบอลแปดสิบห้าการตั้งรับหนึ่งร้อยหนึ่งนะผมโอ้โหมายืนคู่ซาลิบาก็ไม่ได้แย่นะผมบอกเลยพลังงานอาจจะให้มาน้อยนิดนึงครับแค่สี่ดาวนะทุกคนนะเออแต่ว่า เอ ไอ เนี่ยไม่ต้องพูดเยอะนะวันได้ได้มายังไงก็คุ้มนะครับ ราคาโหดมากๆสามร้อยหกสิบหก เอ็ม นะทุกคนนะเออ ดูครับโอ้โหไซส์ไหนทุกๆอย่างนะ ใครชื่นชอบตัวไหนก็ไปลองจัดกันได้นะครับ ส่วนอันดับที่หนึ่งนะผมจะเป็นใครไปไม่ได้นะผมที่ผมคิดว่าน่าจะมา top สุดของกิจกรรม TOTS ในในตำแหน่ง ซี เอ็ม นะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นั่นก็คือทางของแพทริกวิเอร่านั่นเองนะโอ้โหตัวนี้เนี่ย จริงๆอ่ะโหดอยู่แล้วนะตัวนี้นะไม่ว่าจะเป็นร่างไหนนะผมยิ่งมา ซี เอ็ม เนี่ยโอ้โหคนยิ่งชอบเลยนะผมเพราะว่า ซี ดี เอ็ม อาจจะไม่ได้บุกมากแต่ ซี เอ็ม เนี่ยบุกแน่นอนนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะครับการยิงแปดสิบแปดการส่งบอลเก้าสิบแปดการเลี้ยงบอลเก้าสิบหกการตั้งรับเก้าสิบห้าสภาพร่างกายเก้าสิบสี่นะครับโอ้โหดูพลังงานนะครับ Work Rate เนี่ยมาเต็มห้าดาวนะครับวิ่งกระจุยแน่นอนนะ ถึงแม้ว่า skill move จะให้มาแค่สามดาวนะผมแต่ก็อาจจะเพียงพอสำหรับทางด้านของ ซี เอ็ม นะทางทางของวีราเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะบางคนเนี่ยอาจจะชอบสี่ดาวอะไรเงี้ยนะก็แล้วแต่กันไปนะแต่ว่าจริงๆตัวนี้ผมก็คิดว่ามันคุ้มนะในเรื่องของ work rate ต่างๆนะครับนั่นของเปติวีรานะราคาเนี่ยสูงมากๆนะตอนนี้นะไปถึง ห้าร้อยกว่าแล้วนะห้าร้อยล้านแล้วนะทุกคนนะ ใครที่ชอบก็ไปจัดกันได้หรือว่าใครเปิดได้ฟรีเนี่ยบอกเลยว่ายิ้มแน่นอนนะสำหรับแพทริกวีราเก็บไว้ใช้ได้ยาวๆนะตัวนี้นะโอเคนะผมนี้ก็เป็น top ห้าอันดับนะผมนักเตะที่คิดว่าน่าจะ ดีที่สุดในส่วนของกิจกรรม TOTS ในความรู้สึกของผมนะทุกคนนะโอเคนะผมใครชอบตัวไหนก็ไปจัดกันได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ